สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับและก็พี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้นะครับตรงกับวันที่1นะครับมกราคมนะครับ2500นะครับ2566นะครับผมก็นะครับขอให้พี่ๆ FC นะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับในช่องแนวทางบ่าวหลองนะครับก็ขอให้นะครับ ปีใหม่นี้นะครับขอให้คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านนะครับผมเนาะนะครับก็ขอขอบคุณนะครับบ่าวหลองก็ขอบคุณที่นะครับติดตามนะครับบ่าวหลองมาตลอดแล้วก็นานๆนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจนะครับก็ขอให้ปีนี้นะครับขอให้แนวทางที่บ่าวหลองให้ไปนะครับขอให้พี่ FC นะครับมีโชคกันทุกๆคนนะครับผม ก็สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้วันที่31เนาะวัน สิ้นปีนะครับปีเก่านะครับต้อนรับปีใหม่ก็ถือว่าโอเคนะครับในสูตรเม็ดเดียวแล้วก็ในโค้งสุดท้ายนะครับ เรามาดูผลเฉพาะกิจก่อนนะครับ261กับ23นะครับรอบเฉพาะกิจนี่ไม่มานะครับ ไม่มีแล้วเพราะให้7กับ9ไปส่วนรอบพิเศษนะครับ846กับ99นะครับของเรามาเข้า ในตัววิ่งรูดนะครับเพราะว่า99ไม่ได้เน้นไว้ให้นะครับเข้าไปที่99นะครับตรงๆเลขเบิ้ลนะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับที่ผมเน้นไว้ให้นะครับ291กับ35นะครับ91ไม่ได้เน้นไว้ให้นะครับพี่ๆถ้าเกิดใครเอา9ไปวิ่งรูดนะครับเข้าไปที่91ตรงๆนะครับผม ในรอบปกติเนาะส่วนรอบ VIP นะครับ054กับ75นะครับของเรามาเข้าในตัววิ่งนะครับพี่ๆมาเข้าในตัววิ่งเนาะนะครับวิ่ง7นะครับหรือว่าใครนะครับเอาตัวประกบนะครับ ก็น่าจะเข้า75ตรงๆนะครับเพราะว่าผมพูดไปในคลิปเนาะถ้าเกิดใครไม่ชอบ9นะครับก็เอา7ไปประกบคู่นะครับในตัวที่ผมเน้นได้นะครับ ผมก็เข้าไปที่75ตรงๆนะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับถ้าเกิดท่านใดที่มีโชคเมื่อวานนี้ในสูตรเม็ดเดียวนะครับ ส่วนในทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนพี่ๆไว้เช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมทำมาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบในทางตัวเลขค่อยตามนะครับผมแล้วก็พี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับที่เพิ่งเข้ามาเนาะนะครับอาจจะยังไม่รู้นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับแอดก็มีบ้านแนะนำนะครับบ้านขุมทองนาคานะครับพี่ๆก็ใครสนใจก็ลองจิ้มลิงก์เข้าไปสอบถามน้องแอดมินดูก่อนได้นะครับผมเนาะ สำหรับบ้านเสี่ยงโชคนะครับ สำหรับฮานอยวันนี้นะครับสูตรเม็ดเดียว ในตัววิ่งนะครับที่ผมจะให้ไปนะครับผม วันนี้ผมให้วิ่งไปที่4นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่3นะครับอันนี้เลข3นะครับ เน้นนะครับเน้นรอบปกติ ลอง VIP นะครับผม สายรูดนะครับก็จะมี 30 31 32 33 34 35 36 37 38 แล้วก็ 39 นะครับ ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะให้ไปที่ 30 นะครับ 34 35 38 39 นะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับพี่ๆถ้าเกิดใครไม่ชอบนะครับไม่ชอบ 3 นะครับก็เอา 4 ไปประกบคู่ในตัวที่ผมเน้นได้นะครับ อาจจะเป็น 40 43 เนาะ 45 48 49 นะครับก็ประมาณนี้นะครับ หลักร้อย ผมให้ไปที่เลข 4 นะครับ ก็จะเป็น 4 3 5 4 3 8 นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับขอให้มาตรงรอบนะครับพี่ๆต้อนรับปีใหม่เนาะขอให้เฮงๆทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอให้นะครับพี่ๆนะครับสมาชิกเก่าเพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่นะครับก็ปีใหม่แล้วเนาะก็ขอให้นะครับคิดสิ่งใดนะครับขอให้สมดั่งใจหวังนะครับขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ